คลิปนี้ เรามาถ่ายเอาพระพุทธรูปปางปางพระนอนนะคะ
เรียกเขา ไม่อย่างถ่ายรูปเตี่ย
ค่ะ จ้า
ไล่สวดด้วยนั่นน่ะ
จ้า ถ่ายรูปจ้า
เอายังออก
เดี๋ยวค่ะ อันนี้ พระพุทธปรินิพพาน ปกเกล้า ลำไพ ลำไพพันธ์ ค่ะ
คันว่าเมื่อยไปนั่งเศร้าเมื่อยเห็นยาก็ลุกไปเรื่อย
ค่ะ
เจ้าเมียจะรับมือบ่บ่เศร้า
ค่ะ
ละใครซ้ำนั่นละ
คิว
ไอ้เป็นคิวอีหยังมา
คิว คิวหน่อยคิวที่เป็นชุม
มันสูงพยาสิ
มันคือขยะ
หลวงพ่อเอ้ยเหลาแพ้ควัน ที่ละแล้ว อืม แล้วแค่ควัน อืม
ก่อนที่เราจะไปถึงวันนาโฮมสเตย์
อันมาอันนั่นเด้อนั่นนะที่ที่ขี่ม้าที่ไปบวชนะ
เราก็ต้อง เราก็เลยมา
เอออัน
กราบ
ชนะ ชนะนั่นเสื้อหมากคู่ใจ
ขอพรวัดวัดพุทธประวัติวัดชากใหญ่
มากกะมากกะกันจะตายน้ำพระพุทธเจ้าคือกันเด้
เอาจะเฝ้าตาย
บ่มานะบ่เรื่องพุทธประวัติ
อืม
และชนะก็เป็นอมาตย์คู่ใจเด้อันนี้มาแล้วซื้อมานี่นะ มากับกันจะตายน้ำพระพุทธเจ้าเด้ ตอนนี้
ค่ะ อืม
สิทธัตถะราชกุมาร
อืม
อันนี้ฉันว่าลืมเลิกเลย
เขาไปไหนพุ่งจะมีเด้น่ะ
คิวควันไฟ
ชีวิตเลยล่ะ ต้องแค่อยู่ ได้มองทหารที่บ่
ไป
ไปไปมองทหารที่บ่
นี่ค่ะ วัดกว้างหลายเนาะพี่น้อยเนาะ
อืม
เพิ่นคือสร้างคักสร้างแน่แท้สร้างได้สร้างดีแท้ฮะ
สร้างวัดเที่ยว
ใช้เวลาโดนอยู่ได้เนาะ ใส่หม่องทำบุญเพิ่น
ได้รถ
เขาคือว่าท่านเห็นหม่องทำบุญเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งหมู่หัน
อ่า ค่ะ มาค่ะ จะพาไปดู
บ้านฉันก็มีอะไรยายดอก
ยังไม่หมดนะคะ เป็นวัดที่กว้างใหญ่มากค่ะ
เอาพี่ที่อยู่นอนพายอยู่นอนเนี่ยสั่น แดดขึ้นก็ได้อยู่นอน
อันนี้เป็น เป็นรูปปั้นของทหารค่ะเนี่ย รูปปั้นของทหาร
กูละมันซื้อคือกูน่ะ
พระเจ้าตากสิน
เจ โอ้อันนี้เป็นพระเจ้าตากสินมหาราช ค่ะ พระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
เห็นภาพชัดบ่หลัง
ชัดอยู่
คนเนี่ยศาลพระเจ้าตากสิน
ค่ะ ขอพรเฮา พี่น้อยมาจับอืมรูปไว้ให้น้องจะเข้ากล้องไว้ให้น้องนะ
จ้ะ
กิน
บ่ต้องกดอีหยังมันบ่
บ่ต้องกดอีหยังเอาจับน้องสิไปไหว้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ยายดอกยับเข้าไป เออ
มาแต่ไสปฏิวัติมาด้วยมาน่ะ
อืมถามข่าวเขา
มาแต่ชัยภูมิ ไปแล้วเหรอ
มาแล้ว มาเนี่ยมาที่ที่จะไปหา
นี่ลูก
นั่งดากขาวไปอีกละ
นี่เหรอให้เปลี่ยนเลยค่ะ
อ่ะ นก นก
มีแต่เงินน่ะพระพระพระเนาะ
อืม ถ้าองค์นี้เก็บผ้าไว้ให้ได้บ่เหลียวเบิ่ง
โอ้ยคนมาดูหลายคนเลยสิง
สั่นสิ
เออ
เอ็นปั่นบ้านเฮาเนาะคนสอนนี่
อืม
นี่ดอก
จะเป็นคนเรามันก็ใส่หม้อใส่เลยเนาะ
อืม อืม ปั่นพระประธานมันคนเป็นสอน
เย็นกว่า
เราบ่แย่งปวดตาปวดคอปวดตามือละ
สุขภาพแข็งแรง
อืม ปรารถนาแบบนั้นนะผู้ขา
เออ ไปนั่งไหวยังขนาด ไปนั่งใต้เอา น้อยนั่งไหวกันใต้กับย้ายน้ำเนี่ย ย้ายอย่างไทย
ขอบคุณเด้อพี่น้อย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
คือแบบนี้ที่เก็บผ้าของที่พักได้ป่ะ
สวัสดีค่ะ